สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
ชืบชืบโอ้ยน้ำโคตรเย็นเลยขยะไม่มาเล่นด้วยกันนะ
ไม่เอาฉันไม่ฉันจะดูหนังเนี่ยฉัน
ดูหนังอะไรวะเดี๋ยวฉัน
มีหนังเลือกดูด้วย
บึมบึมบึมเดี๋ยวฉันก็มาดูด้วยบึมเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหนาวชิบเป่งเลย ไหนดูหนังอะไรอ่ะฮะ
หนังอันอันนี้มันฉันไม่รู้ว่าเรื่องชื่อเรื่องมันชื่อว่าแกแกแกเออ
ฮะ นี่นายดูหนังเกรอย่างนั้นเหรอ
ไม่หมายถึงสีเทาไงเกสีเทา
อ๋อเกรสีเทาอ๋อโอเคไหนเดี๋ยวฉันนั่งด้วยไปเนี่ยโซฟามันจะเปียกไปเนี่ยฉันไม่ใช่ตัวเลย
เออ เออนั่งนั่งเบื่อแหมเดี๋ยวเดี๋ยวก็หายแห้งเนี่ย
โอเคโอเคไหนไหนหนังเรื่องอะไรดูดิหนังเรื่องนี้หนังอะไรเนี่ยมีแต่วัวเนี่ยฮะ
รอก่อนดิ
เด็กให้วัวให้อาหารวัวเหรอแล้วทำไมต่อเฮ้ย
อืมอะอะไรอ่ะเฮ้ย
ใครอะ เฮ้ยตัวอะไรอะสีเทาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งมาแล้ว
เฮ้ย นี่ทำอะไรเทาเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยหนังเกย์นี่เฮ้ย
ไม่
มันโดนแน่มันโดนแน่
ไม่รอเลย
โอ้ยโดนตูดตูดตูด เฮ้ยจบสักทีโอ้ยหนังบ้าอะไรไม่รู้ที่หลังไม่ต้องให้ฉันดูเลยนะดูแล้วตับแตกเลย
ฉันว่า ฉันว่าเป็นหนังที่ดีนะ
โถเอ้ยดูแล้วตับจะแตกเออฉันไม่ดูแล้วอ๋อฉันไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกันเออนายก็ถ้านอนก็นอนก่อนเลยนะฉันเปลี่ยนชุดก่อน
อ่า ได้ได้ได้
เออ โอเคเปลี่ยนชุดเรียบร้อยได้เวลาเข้านอนแล้วเฮ้ยง่วงจริงเลยโอ้ยถ้าอย่างนี้อืมขอแตะหน่อยนะหยอกหยอกหยอกฉันไม่เล่นเกมเหมือนในหนังแล้วนะเฮ้ยไม่ค่อยชอบอ่ะน่ากลัวชิบเป่งเลยพี่เทาๆตัวเมื่อกี้เฮ้ยหวังว่าเราคงไม่เจอกันนะนอนนะมันคงไม่มีจริงหรอกมั้งนี่ก็กลดังชิบเป่งเลยตีตัวทีนะ กำลังฝันดีฝันดี
โอ้ยโอ้เจ็บ้
โอ ยนายนอนตกเตียงทำไมเนี่ย
โอ้ โอ้มันเจ็บ
ได้เสียงดังตุ๊บเลย
โอ้
โอ้นอนตกเตียงทำไมเนี่ย
มีใครอยู่บ้านไหมครับ
โอ้
เสียงใครอะใครอะนายไปดูดิพัสดุมาส่งป่าวะเดี๋ยวพัสดุส่งอะไรตอนนี้วะเนี่ยนี่กี่โมงอะเนี่ย
ไข่อ่ะ โอ้เจ็บขา
ตีสองตีสามแล้วมาส่งอะไรเนี่ย
อ๋อ สวัสดีครับ
เฮ้ย
ไหน
เฮ้ยหน้าตาคนคุณเฮ้ย
ใครอะนั่นใครอะเดี๋ยวนะหน้าตาคุ้นๆ เนี่ยนายลงนายลงมาดูลงมาดูดิเร็ว
เฮ้ย ใครครับ
อ่าพอดีผมมีของมาส่งนิดหน่อยครับ
ของส่งอะไรตอนกลางคืนครับไม่วาง
เออนั่นดิผมไม่รับครับไม่รับวางไว้หน้าบ้านเลยครับ
บ้านเลยครับ
โอ้ไม่ได้ครับเป็นของมีค่ามากเลยนะ
เออ
โอเคครับเปิดประตูเลยเปิดประตูเลย
เออเออจริงเหรอ
อ่าวางไว้ได้เลยไหมครับ
ครับ
เข้าเข้ามาวางไว้เลยเลยครับไหนคืออะไรเหรอครับของ
วางไว้ได้เลยครับ
อ๋อมันอยู่ในกางเกงของผมอะครับมาดูให้หน่อย
แปลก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 
เฮ้ย ทางออกอยู่ไหนอะ
ไม่มีไม่มีแกมาเร็วออกมาเร็ว
อะไรอ๋อ
เฮ้ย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 ขึ้นไปเร็ว
อ๋อ
อ๋อจะไปไหนหรอครับเนี่ย
เฮ้ยแกขึ้นไปเร็วอ้า เฮ้ยแกพวกเราอยู่ไหนเนี่ย
เออที่ไหน
เจ็บหัวมากเลยไม่รู้ว่าฉันอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแฮะ
ฮ่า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  Welcome welcome ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของเทาโลกของฉันเอง Welcome welcome
เฮ้ย
โลกอะไรอ่ะ
โลกของมันเหรอคืออะไรอ่ะไม่รู้ไงฮะแต่ว่าเราออกจากที่นี่ไม่ได้อ่ะไม่มีทางให้กลับด้วย
เออมันขู่ขาจัง
ทำไงวะเนี่ยอ่ะต้องเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยอ่ะอ่ะนายไปก่อนเลยเออเผื่อมันมีกับดงกับดักระวังด้วยนะนี่มันโลกของไอ้เทาเลยนะเคยะนายโดดเซียจังอ่ะอะไรนายเห็นอะไรเฮ้ย
เฮ้ย
อ่าฉันให้เป็นงานพวกแกเล่นถ้าพวกแกออกจากที่นี่ไม่ได้ก็โดนตุยตูด
เฮ้ยไม่เอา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 
มาเราขึ้นมาแล้ว
ไปเร็วไปเร็วเดินไปดิเร็วฉันไม่อยากเป็นอาหารของมันด้วยเอ้ยเฮ้ย
ปุ๊บ ค่อยค่อยค่อย
อ่าโดนตุยแน่พวกแก
เฮ้ยอยาอยาอยาผมไม่ต้องการครับผมไม่ต้องการเหมือนในหนังเอ้ยชึบ
โอเค
ชึบ
เฮ้ย
โอเคสวย
แล้วมันมันมันจะมาไม่ได้นะ
อ๋อไปไงวะเนี่ย
โอเคฮะแต่ว่าฉันว่ามันเราต้องไปสลับสวิตช์นั่นน่ะ
โอเคงั้นฉันเอง
เฮ้ยแล้วนาย
โอเค
จะรอดไงอ่ะมาเร็ว
เอ้ยวายมาไม่ได้วาย
อ่าฉันหลบลาวา
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยมาเร็วเฮ้ยฉันต้องเป็นไงต่อไปเนี่ยต้องลงไปตามนายทางนี้ได้เหรอ
เอ้ย นายเราไปทางนั้นทางนั้น ใช่
ได้จริงด้วยโอเคชึบสไลด์ลงสไลด์ลงแล้วก็ชึบโอเคเอ้ยฉันตกอ่ะไปดูนะ
เออในปีนขึ้นมาในปีนมา
ฮึบ ชึบโอเคเฮ้ยเฮ้ยมาตามนายอยู่ไหมเนี่ย
โอ้ยมันขึ้นยากเหลือเกินนะโลกของฉันเอง
เอ้ยอยู่ไหนอ่ะ เอ้ย
เฮ้ยเออไงดีวะตรงนี้ได้อยู่โอเคฮึบโอเคได้อยู่ได้อยู่เออสวิตช์นี่นายกดแล้วใช่ไหมเนี่ยเอ้ย
โน โน กดแล้วฉันกดแล้ว
สวยโอเค
มันตามมามา
สายลง เหลือต่อไปอยู่เนี่ย
งั้น
อ่าจะไปไหนมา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 
ขวาใช่ไหม
เออเออฉันไปทางนี้นะโอเค
ทางขวาทางขวา
โอ้ชึบโอเคโอเคฉันเจอสวิตช์แล้วฉันกดเลยนะ
กดเลย
มันคือสวิตช์อะไรอ่ะโอเคชึบ
ฉันก็ไม่รู้
ชึบนายกดทำไมอ่ะเออเป็นยังไงตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยอย่าเข้ามาเลย
เฮ้ยทางตันอ่ะ
เออไม่ได้พวกแกดูหนังของฉันแล้วพวกแกต้องโดนตุยตูด
เฮ้ย เฮ้ยมันมันมันคือสวิตช์ประตู
เอ้ย ไปเร็วไปเร็วไปเร็วสวยโอเคชึบโอ้ยโอ้ยฉันจะตกแล้วเพื่อนมาเลย
เร็วเร็ว เร็ว เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยชึบ เอ้ยมันโดดขึ้นยากจังวะ
โอ้ มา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 
ไม่เอาอ่ะมามาเลยวะเฮ้ยโอเคสวยพี่โตสวยเฮ้ยโอ้โหข้างหน้า
อะไร
มีรูปปั้นไอ้เทาเต็มเลยไอ้เทาเกย์อ่ะลองดูดิ
ไหนเฮ้ย
ผีเกย์เทาอ่ะ
ฉันว่าเราอันนี้ก่อนเราอยู่ตรงนี้ก่อนพักก่อนนิดนึง
โอ้โห ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะฮะทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไปข้างหน้านะไอ้ไอ้เทาเต็มเลยอ่ะ
ฉันรู้แล้วแต่เราไม่ไปเรากลับก็ได้กลับไปได้
อ้าวเปิดรับเลยซอสเปิดประตูเปิดดิ
หายแล้ว เราติดอยู่ที่นี่อะเคยอะ
โอ้
กลับไปได้จริงแย่แล้วแต่ว่าข้างหน้ามันก็แค่รูปปั้นเหรอมั้ง
เราต้องไปข้างหน้าเหรอ เอองั้นไปโอ้โหแล้วผลักกู
ฉันว่ามันก็แค่โอ้ยมันมีพศด้วยฉันว่ามันคือบรรพบุรุษไอ้เทาแน่เลยว่ะไอ้เทาเกย์ผีนั่นน่ะ
ว่า
ดูดิอันนี้คือตัวปัจจุบันอันนี้คือตัวปีหนึ่งแปดสองห้ามันคือเทาที่เป็นร่างแบบเทาเทาแบบเทาหินรูปปั้นอะเทาซันต้าเอออันนี้คือเทาหนวดโหเก่ามากหนึ่งเก้าเก้าเก้าอันนี้คือเทามีหนวดนิดหน่อยหนึ่งสี่ห้าแปดอันนี้คือเทานักมวยนักต่อสู้อ่ะเนี้ย
ว่า เออ เอาซันต้าเอาซันต้าดิ โอ้ โหเท่ว่ะเราจะไปดักแบบยังไง
โอ้นี่เทาแก้ผ้าเนี่ยอันเนี้ยอันนี้คือเทาแก้ผ้าเว้ยโอ้โหฉันว่านะเราต้องตัวนี้ไม่มีพศบอกด้วยเอ้ยคือตัวปัจจุบันแน่เลยตัวตัวเนี้ยโอเคฉันว่านะมันต้องมีคีย์การ์ดอยู่ในตัวสักเทาหนึ่งแน่เลยว่ะค้นทั้งหมดเลย
อุ้ยเท่ว่ะ เออ ลองล้วงดู
อืมค้นก่อนอืมอืมอันนี้ชึบชึบชึบโอ้ยจริงด้วยแข่งโป๊กเลยมันไม่ได้แข่งเพราะหินนะแข่งเพราะกล้ามไม่ใช่หินนั่นแหละถูกแล้ว
อืม เออมันมันเป็นหินนี่
ไม่มีไม่มีหาคีย์การ์ดเร็วหาคีย์การ์ดตัวนี้ไม่มี
อันนี้ก็ไม่มี
ตัวนั้นนะไม่มี
เฮ้ยตัวแต่แต่แต่ตรงนี้มีสมุดอะไรด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่
ตัวนี้ไม่มีไหน
ไม่มีไหม
เอาสมุดเหรอไหนเอามาหน่อย สมุดบอกว่าอะไรอ่ะวิธีการรับมือเมื่อเทามาหาคุณพี่เทานั้นชอบตูดของชายเรามากที่สุดอย่าได้บอกที่อยู่บ้านของคุณกับพี่เทาเป็นอันขาดพี่เทามักจะชอบมาหลังตีห้าเสมอข้อสุดท้ายฉันไม่พูดดีกว่านายจะรู้ดีนายจะรู้ดีกว่าใครคืออะไร
ฉันว่า อาจ ฉันว่าอาจจะช่วยเราในด่านต่อไปก็ได้นะ
เออก็ดีนะเก็บไว้ก่อนก็ได้คำใบ้นี้
เราหาคีย์การ์ดต่อ
ใช่ต้องหาดิหาตัวเลยตัวนี้ก็ไม่มีตัวนี้ไม่มีไม่มีสักตัวเลยถือว่าตัวท้ายเนี่ย
เอาที่แข็ง
เดี๋ยวฉันค้นเองชึบโอเค ไป
ระวังนะรูปปั้นตัวนี้มันเป็นรูปปั้นปัจจุบัน
ชึบ ชึบ เอ้ยจับไม่ข้างหน้าไม่มีข้างหลังล่ะทำไมตัวนี้มันนิ่มๆจังวะเนี่ยฮะ
รูปปั้นอะไร
เอ อฉันเขินน่าจะจับตรงนั้นสิ
เฮ้ยเอออะไรเนี่ย
โอ้อยากได้คีย์การ์ดเอาไปเลยแต่ว่าแลกกับตู้ของนายละกัน
เอ้ยอย่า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 เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้
นายมีไอ้ไฟแช็กไฟถ่านหรืออะไรสักอย่างไหมเอามาเอามาเอาไฟมาหน่อย
ไปไป
ไฟมาไฟมาสวยตูอะไรอะถ้าคุณจะต้องให้อะไรพี่เทาคุณจะให้อะไรระหว่างตูดของคุณกับใจของคุณ
โอ้โห
เออนาย
สมุดอ่านสมุดเล่มนั้นดิ
เออเขาบอกว่าเขาชอบตูดอะเราต้องให้ตูดเขาไหม
โอ้
ในนี้มันเขียนว่าให้ตูดนะ
นายเดินเข้าไปเลย
โอ้โห
โอ้โหชัดเลย
ถ้าพี่เทาถามว่าบ้านคุณอยู่ไหนควรจะบอกอย่างไรดีบอกที่อยู่เพื่อนของคุณไปบอกที่อยู่ของคุณ
อย่า
อะไร
อย่าอย่า
อ่าอย่าได้บอกที่อยู่ของคุณกับพี่เทาเป็นอันเด็ดขาดเขาว่างั้นอ่ะ
โอ้โห
นี่ไง
โอ้ขอบคุณนายมาก
ฉันจะบอกของเพื่อนไงพี่เทาจะออกมาเจอพวกคุณเวลาไหนเช้ากับตีห้าฉันจำได้ว่าในสมุดเล่มนี้บอกว่าตีห้านะ
โอเค
อันสุดท้ายคำถามสุดท้ายถ้าพี่เทามาหาคุณถึงบ้านคุณไม่มีทางหนีคุณทำอย่างไรระหว่างยอมรับทุกอย่างไว้เพียงคนเดียวแล้วปล่อยเพื่อนของคุณหนีไปซึ่งส่งเพื่อนของคุณไปไปรับปืนใหญ่ดีโออาร์สตองใส่โคนเจ็ตอาร์สตอง เขาบอกว่าข้อนี้เขาจะไม่พูดดีกว่านะแต่ว่า
อย่า
เฮ้ยถูกด้วยเฮ้ยฮะ
เขา
เออตามนั้นแหละนะถ้าสมมติถ้าเจอพี่เทาฉันจะส่งให้นายไปรับปืนใหญ่เจสอาร์มตองกับนีโออาร์มสตองให้นายนะนายโดนแบบปืนใหญ่คมๆที่รูตูด
ขอบคุณนายมากนี่แหละเพื่อนแท้
เอ้ย โคตรฉันไม่ชอบเรื่องนี้เลยว่ะหนังเรื่องนี้ไม่สนุกเลยอะไรเนี่ยมันมีกุญแจด้วยแฮะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เรา
ว่าไงพ่อหนุ่มตัวใหญ่
เออ
อ้าอ้าอ้า
เออแอบก่อน แอบก่อนชุบไปแล้ว
อ้า
สวยแค่ ฉันต้องหากุญแจหาของก่อนฉันหาของต่อสู้ก่อนแค่ไปนึงรอก่อน ฉันหาของต่อสู้ก่อนนะเพื่อนโอ้ยไฟวิ่งไปวิ่งมาทำไมเนี่ยโอเคไม่มีห้องนี้ไปไหนวะเนี่ย
อ้า
เออมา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 
เฮ้ย
มันจะขังไว้เนี่ยเอาไว้ไม่ได้หรอ
ห้องห้องห้องแล้วห้องนั้นมันมีของหรือเปล่าฉันไม่รู้อะนั่นนายจะวิ่งได้แค่หนึ่ง
โอเค
วิ่งเลย สวยไม่มีอาวุธที่ต่อสู้กับเออที่ไม่มีอาวุธที่มันสามารถจัดการไอ้เทาได้เลยเหรอวะเนี่ย
เออจะไปไหนฮะ
ไปไหนวะเคียไปไหนวะเราต้องเช็คทุกห้องเลยห้องนี้โอเคห้องนี้ไม่มีอาวุธเลยเคยะรอก่อนนะ
โอ้ฉันชอบตูดนายนะเคอะ
อย่า
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเกย์ชะมัดเลยแฮะไม่มีอ่ะขบวนก็ไม่มี
ช่วยด้วย
ฉันไม่ชอบหนังเรื่องนี้เลยมันเหมือนในหนังยิงกันเนี่ยไม่มีอ่ะ
เออห้องไหนเนอะ
ชิบหายแล้วแกเข้ามาทำไมเนี่ย
ฉันกลัวอ่าไหนที่ฉันกินก็ ตาบี้
เออ ออกมาเร็ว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 
ต้อง
โอเคสวย
โอ้ยโดนขัง
ห้องนี้ก็ไม่มี
ขังมาได้แล้ว
อันนี้อะไรเนี่ยทำไมตรงนี้มีไฟด้วยเนี่ยถ้าเจอแล้ว
แล้ว
มันซ่อนอยู่ในในบล็อกอีกเนี่ยมันเป็นกุญแจ
อะไร เฮ้ยโอเคงั้นไปแล้ว
แต่ว่าฉันต้องการอาวุธมากกว่ากุญแจนะฉันอยากฆ่ามันอ่ะเฮ้ยนี่คืออะไรเนี่ย
เฮ้ยนายจะฆ่าพี่เทาทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่าแฮะนี่ห้องอะไรเนี่ยห้องรับประทานอาหารแน่เลยแต่ว่ามันไม่มีอาวุธเลยนะงั้นเราไปต่อลั่น
ไปต่อ
ไปตามมาโอ้โหเกียร์นี่มันลงยิมนี่ห้องออกกำลังกายของพี่เทาเนี่ยห้องเนี้ย
อะไร อะไรอ่ะ
อะไรอะยกดัมเบลหนึ่งร้อยทีวิ่งสิบทีต่อยสิบร้อยหมัดโอ้โหอย่าบอกเราต้องทำตามนี้ถึงประตูจะเปิดอะใครอะ
โอเค
ไปหนึ่งนะยกกล่องปิดก่อนอุดก่อนเลย
ปิดก่อนเลยเราต้องใช้เวลา
โอเค โอเคมายกดัมเบลร้อยทีเฮ้ยทำไมต้องมายกอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
Five minutes later.
เฮ้ยเฮ้ยร้อยทีเรียบร้อยโอเคต่อไปวิ่งสิบนาทีได้เลย
สิบนาที
มาฮึบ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 
One hour later.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อไปต่อยหนึ่งร้อยหมัดได้เลย
ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเก้ายี่สิบ
One eternity later.
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยกะยะแม่งเอ้ย
โอ้ย
เรามันเบ่งกล้ามแล้วไอ้น้อง โอ้เรากลายเป็นไอ้เทาไปแล้วกะยะ
โอ้ยแข็งแกร่ง
ฮะ ฉันเป็นไอ้เทาไปแล้วพวกเราสองคนเนี่ยโอ้เราแม่งกล้ามอย่างบึกเลยว่ะสุดยอดป่ะแค่นี้เราทำ quest เสร็จแล้วเฮ้ย
เอ้ยนี่มัน สุดยอดเลย
ทำ quest เสร็จแล้วเว้ยเฮ้ยไม่เปิดให้เราอะกะยะนายจัดการดิทุบดิ
จับเราไป
โอ้ยแข็งแข็งแข็งแกร่ง
โอ้ย นี่ห้องอะไรกันนะห้องสาวหน้า
โอ้ย ห้องอะไรก็ไม่รู้แฮะเฮ้ยไอ้เทา
โอ้ย
เฮ้ยทำไมพวกนายกล้ามเป็นมัดเลยแฮะ
พอดีว่าพวกฉันเอ่อออกกำลังกายนิดหน่อยนะนายไม่นี่สิ
ไหนเข้ามาที่
อะไรเหรอ
นะนะใคร
ไปเดินไปเดินไปเดินเดี๋ยวรอแป๊บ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 นายนั่งรอก่อนเลยไอ้เทา
เอ้ย
นั่งรอ
ทำไมฉันต้องนั่งรอด้วยฮะฉันไม่เข้าใจฉันจะมาต่อยประตูพวกนายพวกนายไม่กลัวแล้วไง
ไม่ฉันก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แล้วนะ ฉันปิดขังห้องนี้เรียบร้อยแล้วห้องนี้คือห้องปิดตาย
เฮ้ยหรือว่าพวกนายจะ
ขยะ จัดการอะไรที่ฉันหันหลังเอง
โดนโดนแน่นี่แน่
อ๋ออ๋อเคยะ
แน่
อ๋อฉันขอโทษ
ฉัน
จ้า
คนนายคนเดียว
อ๋อฉันจะไม่ทำแล้วเคยะไม่นะ
ฮ่าฮ่าโดนนะไอ้น้อง เฮ้ย เฮ้ยขยะตื่นเร็ว นายนายฝันเหมือนฉันไหม
ฉันฉันฉันฝันเหมือนเหมือนหนังเลยอ่ะ
ใช่เราฝันผมฉันฝันว่านายกำลังเอาตูดเออไปถึงอัดตูดเออเกย์นั่นน่ะเกย์เทาอ่ะ
ฉันฝันว่านายเป็นคนเอานะ
อ๋อเหรอโถ่เอ้ยเราฝันอะไรกันเนี่ย
บ้านะ
โอ้ยไฟไฟยังตีหนึ่งตีสองยังขับไว้เดี๋ยวหน้าต่างหายไปไหนเลยฮะชิบหายแล้วฉันเดี๋ยวว่า
โอเค
เหมือนในฝันเลย โอ้ยไม่อยู่แล้วหนีแล้วไม่อยู่แล้วก็ยังก็อยู่ไกลปูกูไปละ